สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีสูตรคุกกี้เนยถั่วไม่ใส่นมเนยน้ำมันน้ำตาลแล้วก็แป้งนะคะ ทำในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็อบในเตาอบนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะใช้เนยถั่วนะคะ แบบไม่มีเกลือผสมนะคะ แล้วก็แบบไม่มีน้ำตาลผสมนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่เมเปิลไซรัปลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ทานคีโตก็ใช้เมเปิลไซรัปคีโตนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ทานวีแกนก็สามารถใช้เมเปิลไซรัปแบบธรรมดาได้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากัน คุกกี้สูตรนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแป้งแล้วก็ไข่แล้วก็เนยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนแข็งนะคะ เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแต่มี texture ที่ออกจะร่วนๆแล้วก็จะนิ่มมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆทำด้วยความระวังนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ dark chocolate chip ลงไป หรือว่า keto chocolate chip หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพแบบไม่มีน้ำตาล หรือเป็นแบบ dairy free ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะตามด้วยเมล็ดแอลมอนด์สับนะคะ อีกหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะ หรือใครจะเป็นใช้เมล็ดวอลนัทสับก็ได้ค่ะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ เป้เคยทำคุกกี้ลักษณะแบบนี้ไปแล้ว แต่ว่าใส่ไข่แล้วก็ใส่แป้งนะคะ เป้เลยอยากจะตัดส่วนผสมออก แล้วก็อยากจะลองทำแบบไม่ใส่ไข่และไม่ใส่แป้งดูนะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดด้วยแรปแรปอาหารนะคะ แล้วนำไปแช่ช่องแข็งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ สำคัญมากนะคะ ตัวคุกกี้โดต้องเย็นนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นเวลาเราตักใส่ถาดเนี่ย แล้วเราอบเนี่ย เขาจะเละ เขาจะไม่จับตัวกันนะคะ หลังจากที่นำออกมาจากช่องแข็งแล้วนะคะ เป้ก็จะใช้ที่ตักคุกกี้นะคะ ตักคุกกี้ขึ้นมาทั้งหมดประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ก้อนนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ช้อนทานข้าวก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดภาชนะที่เพื่อนๆใช้ตักด้วยนะคะ ว่าจะได้จำนวนกี่ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำวางลงเรียงบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขนะคะ หลังจากนั้นก็จะกดหน้าคุกกี้ให้แบนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบประมาณ สิบสอง นาทีนะคะ หลังจากอบเสร็จแล้วคุกกี้เขาจะนิ่มมากๆนะคะ ไม่สามารถจับขึ้นมาได้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพักให้เขาเย็นสนิทแบบสนิทเลยนะคะ หลังจากนั้นเป้ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ประมาณสี่ก้อนนะคะ ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ สามหรือสี่ก้อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ขนาดของคุกกี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะกดหน้าคุกกี้ให้แบนเล็กน้อยอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็จะนำเข้าไปอบนะคะ ที่ไฟ สามร้อยยี่สิบ นะคะ ประมาณ หกถึงแปด นาทีนะคะ เพื่อนๆก็เช็คดูนะคะ สัก ห้า นาทีก็นำออกมาเช็คดูได้แล้วนะคะ ในวิดีโอเป้ใช้อบ เวลาอบประมาณ แปด นาทีนะคะคุกกี้เนี่ยก็จะนิ่มมากๆ เพื่อนๆห้ามยกเขาออกเลยนะคะ ให้ ให้ทิ้งเขาไว้ในหม้อทอดแบบนี้นะคะ ให้เย็นสนิทเลยนะคะ โอเค ก็มาดู texture กันค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่อบในเตาอบนะคะ เขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนมากกว่านะคะ แล้วก็จะสุกทั่วถึงนะคะ ส่วนตัวนี้อบในหม้อทอดนะคะ ข้างหน้าก็มีความเข้มมาก ส่วนข้างล่างคุกกี้ก็ยังไม่กรอบนะคะ ก็ยังมีความนิ่มอยู่ ข้างบนนี้ก็คือสีเข้มนะคะ เพื่อนๆก็ลองปรับเวลาดูนะคะ ส่วนตัวคุกกี้เนี่ยนิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ เขาจะไม่แข็งเหมือนคุกกี้ทั่วไปนะคะ ซ้ายมือก็หม้อทอด ขวามือก็อบในเตาอบนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็มีความแตกต่างกัน เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ